สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming ครับ เราอยู่กันกับ Mini World นะวันนี้ อ่าไม่ได้เปิด host นะครับ เพราะว่า วันนี้จะอยู่ในโหมด dev นะครับ ตอนนี้สนามเราค่อนข้างพร้อมพอสมควรแล้วครับนี่ให้ดูนะ ให้ดูคร่าวๆครับว่า มันสวยงามขึ้นเยอะมากขนาดไหนนะทุกคนนะจากวันแรกถึงวันนี้นะ เราก็ค่อนข้างพร้อม ที่จะปล่อยนะ ปล่อยตัวเกมเราออกไปแล้วนะ <laughs> ด้านนี้ นี่ครับ นี่คือโรงสร้างรถของเราทั้งสี่โรงนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาประกอบรถแล้วก็จะเริ่มใส่โค้ดใส่อะไรนะครับ ในการทำเกมนะ เพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ในโหมด dev ครับ มันก็เปิด host ไม่ได้เนาะ มีคนถามว่าพี่เล่นโหมดอะไรโหมด dev นะครับ ตอนที่เราสร้างเกมอ่ะมันจะมีให้เลือกสองโหมดใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีแท็บข้างล่างอีกแท็บหนึ่งครับที่เป็นโหมด dev นะ ถ้าเราเข้าโหมด dev เนี่ยทุกคน เราจะสามารถเข้ามาใส่คำสั่งพวกนี้ได้ครับเนี่ยปลั๊กอง plugin นะ แล้วก็มีใส่สครงสคริปต์พวกนี้ได้นะครับ และนี่ก็คือโฉมหน้านะโรงสร้างรถของเรานะครับ เข้ามาข้างในจะหน้าตาประมาณแบบนี้นะทุกคนนะ เออ ผมก็ลืมคิดไป ผมก็ว่า สร้างแบบลวกๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะเนี่ย เพราะว่า ตอนที่เริ่มต้นอ่ะมันต้องขับออกไปจากตรงนี้ครับ เดี๋ยวคนที่ขับไม่เก่ง บอกเลยว่ามีสิทธิ์ขับตกอีก ต้องเติมให้ ต้องเติมให้ เดี๋ยว น้องๆขับ ออกจากตรงนี้ไม่ได้นะ อ่ะ สมมติพอเรามาถึงปุ๊บเราลงมาตรงนี้สามารถมาปรับแต่งรถข้างล่างตรงนี้ได้ นะครับ โอเค อ่าใส่กระจกตรงนี้หน่อยครับ ให้มัน รถมันจะได้ตกรูตรงนี้ได้ยากขึ้นนะ เอ๊หวังว่าไม่มีใครมา ตกหลุมตกหลุมแถวนี้นะเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆละ ใส่กระจกครอบให้หมดเลย <laughs> เออ ลืมคิดไปนะเนี่ย มันต้องมีอ่ะ มันต้องมีแบบคนที่แบบขับพลาดแล้วก็มาขับตกรูเนี้ย โอเค แบบนี้ค่อยดูแบบปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินหน่อย โอ้ถ้าแบบแค่แค่ขับยังขับตกรูตรงนี้นี่คืออย่าคิดจะแข่งขับรถเลยนะ <laughs> เอาละครับ เราก็จะมาถึงขั้นตอนสำคัญในการสร้างรถของเราแล้วนะ อุปกรณ์สร้างรถเราไปไหนหมด อ่ะ เรามาเช็คกันครับตัวนี้นะ เชื่อมต่อปกติ ครบทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการ แปะเฟรมนะทุกคนนะ แปะเฟรมนะ อ่า ตัวเฟรมก็จะอยู่ในส่วนของ plugin นะครับ ที่เรา เอามาจาก map ที่แล้วเนาะที่อ่าใครไม่ทันดูก็ไปดู อี พี หนึ่งนะครับ เราจะสร้างปั้นรถกันอยู่ใน อี พี หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมี library นะครับ เออ อยู่ใน library อยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ รูปบ้าน รูปบ้าน เออ อยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งเราย้ายมาใน เอ้ย ย้ายมาไว้ใน car model นะครับ ที่อยู่ใน main library นะครับ เราก็จะสามารถดึงออกมาได้นะ เอาละครับ นี่ครับ รถคันแรกนะครับ อาซึระดะนะ หันหน้าให้ถูกต้องครับ เราจะใช้วิธีการวางมันแบบลอยอากาศแบบนี้ก่อนนะครับ ทุกคนครับ แปะไว้อย่างนี้ครับ ถอยมาอีกครับ แปะไว้อย่างนี้ครับ โอเค เราก็จะได้รถมาแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะทุบส่วนที่เรามีอยู่แล้วครับ ข้างล่างเนี่ย ตรงเนี้ย อันไหนที่มันเป็นส่วนเกินครับ ก็จะเอาออกนะ ค่อยๆทุบนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เสร็จแล้วก็ตัวแชสซีพวกนี้ครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอเคครับ ที่เหลือก็จะเป็นเฟรมธรรมดานะ ที่เราจะเอาใส่ลงไปนะครับ วิธีการใส่นั้นก็สุดแสนจะง่ายดายครับทุกคนครับ เราก็ก๊อปมาอย่างนี้เลยครับ เนี่ย อ่ะ สามบล็อกนะครับ สามบล็อกน่าจะครอบคลุมครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการย้ายลงมานะครับ ทุกคนครับ ตึ๊ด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  ขึ้นมาหนึ่งช่องครับ แล้วก็เดินหน้านะครับ อ่า ประมาณแบบนี้นะ ประมาณนี้นะครับ น่าจะใช่นะ น่าจะใช่นะครับ เรากด Y ไปเลยครับ ปั๊บ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ เลยไปหนึ่งช่องนะครับ งั้น รีโดก่อนครับ โอ้ เกมเด้งเลยครับ เอาใหม่นะครับ ทุกคนครับ <laughs> เมื่อกี้เกมเด้งไปเลยนะ เราต้องมี อ่า ถ้า ถ้าเราทำเกี่ยวกับรถนะครับ ทุกคนต้องทำไอ้แคปซูลตัวนี้ไว้เยอะๆนะ ผมบอกเลย เผื่อจังหวะแบบนี้ครับ ผิดพลาดเราจะได้เอากลับมาทำใหม่ได้นะทุกคนนะ นี่ครับ เราก็โหลดแคปซูลเข้าไปครับ ปึ๊บ อ่า เสร็จแล้วมันจะต่อวงจรให้เราอัตโนมัตินะครับ ทุกคนเห็นไหม ลอง อ่า ลองเรียกออกมาขับดูก่อนครับ ว่าใช้ได้หรือเปล่านะ โอเคครับ ใช้ได้นะ ใช้ได้ อ่ะ ใหม่อีกรอบนึงครับ อีกรอบนึง คราวนี้ต้องไม่พลาด โอ้โห มันลอยอยู่กลางอากาศเพียบเลย ผมว่าละ เมื่อกี้ตอนก๊อปก๊อปไปไม่หมดครับ ทุกคนเห็นไหม แล้วเราก็เลยวางแบบเลยมาข้างหน้าหนึ่งช่องครับ เพราะว่าของเราวางไม่หมดนั่นเองนะทุกคนนะ อ่ะ วางใหม่ครับ ปึ๊บ เอา เอาอะไรสักอย่างแปะหน่อยมันมืดนะครับ จริงๆแล้วประตูมันต้องเปิดนะ แต่บังเอิญมันไม่ได้เปิดประตูครับ เลยดูมืดๆนิดนึง ทุบส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ เริ่มจากทุบส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะต้องก๊อปตั้งแต่ช่องนี้ไปนะทุกคน ไม่งั้นเราก็ จะวางบล็อกไว้แบบนี้ครับ จะได้เห็นชัดๆนะว่าเดี๋ยวเราต้องลากจากไหนถึงไหนนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวต้องลากมาให้ถึงตรงนี้นะครับ บล็อก บล็อกหลังนี้เลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ทุบที่เราไม่ต้องการออกนะครับ ก็คือทุบของที่มันมีติดรถอยู่แล้วนะ ทุบออกไปก่อนครับ โอเคนะ ตรงนี้จะเอาลงไปนะครับ ทีนี้เช็คด้วยนะว่า เมื่อกี้เอาใส่วงจรแล้วมีปัญหานะครับ เนี่ยวางวงจรไม่ได้นะทุกคนมันติดนะครับ เนี่ยเห็นไหมกลายเป็นวางบล็อกข้างล่างครับ มันติดแง่งอะไรสักอย่างตรงนี้นะ ทุบก่อนครับ แล้วถึงจะวางได้แบบนี้นะ เห็นไหมพอวางปุ๊บเห็นเลยครับ มันติดแง่งโง่ๆอะไรไม่รู้ ล้ำมานิดนึงนะ เออ เราวางโมตอนเราปั้นโมเดลเรา เราผิดพลาดเลยเนี่ย เราปั้นเรากะไม่ดีเนี่ย เพราะฉะนั้นด้านหลังด้วยครับ ด้านหลังด้วยนะ นี่ครับ จะต้องวางอของได้แบบนี้นะ ข้างหลังตรงนี้ครับ วางได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้วางได้แล้วนะ ตอนนี้วางได้แล้วนะ เราจะย้ายลงมาแล้วครับ วิธีการก็คือนี่ครับ จากบล็อกนี้นะ เรากะไว้แล้วครับ ถึงตรงนี้นะ สูงสามนะครับ น่าจะครอบคลุมนะครับ เออ เอาสูงเป็นสี่เลยก็ได้ครับ เผื่อมันมีของ มีเศษอะไรที่เรามองไม่เห็นนะ อ่ะ แล้วก็ย้ายลงมาครับ ปึ๊บ ขึ้นมาหน่อยนะครับ เลื่อนไปข้างหน้านะครับ อ่า นี่นะ พอดีนะ ครอบคลุมรถนะครับ ครอบคลุมรถนะทุกคนนะ เอาแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม ด้านนี้โอเคครับ พรึบ อ่า นี่ครับ สมบูรณ์แบบนะทุกคน สมบูรณ์แบบนะครับ วงจรอะไรอยู่ครบนะ วิธีการก็เช็ควงจรด้วยนะครับ ยังต่ออยู่ปกตินะ ถือว่าใช้ได้นะครับ แสดงว่าอันนี้โอเคแล้วนะ พร้อมใช้งานครับ อ่า ทุบพวกนี้ทิ้งครับ เดี๋ยวมัน generate รถออกมา มันจะมีปัญหานะ เสร็จแล้วเราก็ generate รถครับทุกคน คานหนึ่งครับ จี เอส เอ็กซ์ นะ กด generate ครับ พรึบ อ่ะ เราไปลองขี่ดูครับ อ่า เวลาเรา generate รถออกมาแล้วอย่าลืมทำเป็นแบบนี้ด้วยนะทุกคนเนี่ย อ่าทำเป็นแบบแปลนแบบนี้ก่อนครับ เห็นไหมผมก็ได้ค่าหนึ่ง จี เอส เอ็กซ์ ครับ แล้วเราสามารถเอาเนี่ย มากดวางได้เรื่อยๆ เห็นไหม เนี่ยวางได้หลายๆคันครับ ใน Creative Mode นะ เสร็จแล้วเราก็ ใช้มันครับ ใช้ประแจเนี่ย เก็บมันออกมาอีกครับ เราก็สามารถไอ้สร้างแคปซูลได้เรื่อยๆนะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเก็บแคปซูลไว้เยอะๆครับทุกคน เอาใส่กล่องไว้เวลาไว้ใช้แข่งนะ เวลาเล่นรอบจริงๆเราแบบ มันอาจจะไม่ใช่แค่รอบเดียวไง เออ บางทีบางคนเล่นหลายรอบครับ บางทีรถพงรถพังก็จะได้มีรถขี่ได้นะ เอาลืมทุบข้างหน้าครับ ลืมทุบตรงนี้นะ ตรงปีกครับ ปะโถ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเสียหายไม่เยอะนะ เราใส่ใหม่ได้ครับ นี่ครับ เราก็ใส่เข้าไปใหม่ครับ ใช้ประแจหมุนด้วยนะจ๊ะ ใช้ประแจหมุนด้วยนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็เชื่อมใหม่ครับทุกคน นี่ครับ แบบนี้จะได้ไม่งงนะ เนี่ยเห็นไหมแล้วมันอยู่ข้างล่างครับ ผมก็เลยต้องมีรูแบบนี้นะทุกคนนะ เพื่อจะลงเข้ามา <laughs> แก้ไขมันได้นะครับ อ่ะ ดึงขวาครับ ดึงซ้ายครับ แล้วก็ดึงซ้ายครับ เซฟครับ generate ออกมาใหม่ครับ คาหนึ่ง อสุรดะครับ จี เอส เอ็กซ์ โอ้โห ชื่อเต็มเลยนะ generate ออกมาครับ คราวนี้ขอให้ขับได้นะ <laughs> อ่า มาแล้วครับ มาละ ทดสอบครับ ทดสอบ โอเคครับ เข้าล็อก สมบูรณ์แบบนะ อ่ะ เก็บครับ อย่าลืมเก็บแคปซูลด้วยนะ นี่ครับ แล้วก็เบิ้ลออกมาครับ อ่า เราก็ได้รถมาวิ่งนะครับ ทุกคนครับ น้องชินโกะมันชอบทำอย่างนี้นะ เวลามันวิ่ง ตึ๊ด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 แบบนี้ครับ เออ มันจะกดแล้วหน้ามันจะโยกนิดนึงครับ เดี๋ยวจะให้รีวิวสนามไปด้วยเลยครับ นี่ เราก็จะเข้าสู่โหมดทะเลทรายนะ ที่จะต้องขับหลบหลีกสิ่งกีดขวางพวกนี้นะครับ ผมจะลองดูว่าเวลาวิ่งจริง เอ้า ทำไมมีก้อนทรายอยู่ตรงนี้ ถนนมันกว้างเพียงพอหรือเปล่านะครับทุกคน ข้ามน้ำได้ไหมนะ เพราะว่าน้องจอนจีเขาทำอุปสรรคไว้ บางทีอาจจะวิ่งยาก ยากนี่ไม่ชนไม่เป็นไรนะ โอเคครับ ใช้ไอพ่นได้นะครับ ใช้ไอพ่นได้นะครับ ชินโกะเขาทำตรงโดดตรงนี้ไว้ด้วยนะ ผมบอกเลยว่า โดดตรงนี้นี่ใจไม่ถึงอย่านะ ผมบอกเลยนะ โดด โอเค สวยงามครับ คือรถเราออกแบบเองไง เราก็จะขับเก่งนิดนึงครับทุกคน ยกขึ้นไปครับ นี่ครับ แล้วก็มาขึ้นตรงนี้ครับ ดูความสวยงามนะ นี่คือแบบน้องเขาทำไว้นะ ปีนลงไป ระวังชน ระวังชน นี่ โอ้โห มีกระแทกแล้วเด้งครับ โอ้ช็อคอัพนี่แบบทำงานดีจริงๆเลยเกมนี้ ถือว่ายอดเยี่ยมนะ ผมผมบอกเลยว่าถือถือว่ายอดเยี่ยม เอาละ เดี๋ยวเราจะมาประกอบรถคันต่อไปครับ ถือว่าขับได้นะ ขับได้ใช้ได้ครับ เออ เอาประมาณนี้เลยครับ น้ำหนักเท่านี้เลยครับ หรือจริงๆเราเรา set weight ได้นะ เราใช้คำ command ในการ set weight มันอาจจะเร็วขึ้นหรืออะไรเงี้ย อ่า น้ำหนัก หนึ่งพันห้าร้อย ครับ เออ ถ้าถูกต้องมันต้องหนักประมาณนี้ครับ พันห้าร้อย แล้วก็เลือด สี่พัน นะทุกคนนะ รถสีชมพูเราก็ต้องมีของพิเศษครับ พานท้ายก็จะต้องเป็นสีชมพูครับทุกคน แบบนี้ครับ นี่ อ่า ท้ายรถ ท้ายรถ นี่ครับ คาสีเป็นแบบนี้นะที่เราออกแบบไว้นะครับ อ่า สวยงามครับ อ่า ด้าน ด้านหลังแล้วก็ต้องมีด้านหน้าด้วยครับ ด้านหน้าด้วย กันชนหน้าสีชมพู อ๋อ มันเป็นกันชนสีขาว ก็งงว่าอยู่ที่ไหน ทุบตรงนี้ออกนะครับ <laughs> ทุบแล้วมันยังลอยอยู่ได้นะเนี่ย เอ้า แต่วางไม่ได้ เอาวางสองก่อนครับ วางสองก่อน อันนี้คือสองใช่ไหม สองหนึ่งครับ แล้วก็หนึ่ง โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ ออกแบบมาก็จำให้ได้ด้วยนะตัวเองนะว่าเราจะวางไว้ตรงไหนยังไงนะครับ อันนี้ตรงกลางครับ อันนี้ด้านข้างครับ นี่ประกบกันได้พอดีเป๊ะนะครับ นี่คือโครงรถสีชมพูนะครับ เสร็จแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นโครงรถครับ ผมควรจะออกไป backup ไหมทุกคน หรือไม่ต้องก็ได้ เราเซียนพอนะ เราเซียนพอ มาแล้วครับ ฟู้ดแพนด้าครับ คันนี้นะ แปะสูงๆครับ เหมือนเดิมครับ จะได้วางง่ายๆนะ ห้า โอ้ ต้องถอยมาห้าช่อง เสร็จแล้วครับ แปะไฟไว้ข้างล่างแบบนี้ครับ จะได้รู้ครับว่าตรงนี้นะจ๊ะ ที่เราจะต้องมาก๊อปนะครับ มาถึงตรงข้างบนนะครับ จนถึงตรงนี้นะจ๊ะ ที่ต้องก๊อปนะครับ เป็นไปได้ก็ก๊อปสูงขึ้นมาถึงนี่เลยครับ ถึงนี่เลยก็ได้นะครับ อ่า โอเค ทุบครับ ข้างล่างนะครับ เหมือนเดิมครับ อ่า ข้างบน ตัวนี้มีข้างบนแปะแบบนี้ด้วยนะ เสร็จแล้วทดลองครับ เอานี่แปะครับ วางได้นะครับ วางที่นั่งได้นะครับ โอเคครับ อ่า ตรงนี้จะต้องเป็นปีกนะครับ <laughs> เสียดายดอกกุหลาบมากเลยอ่ะ มันมาอยู่ตรงปีกพอดีอ่ะ เออ ข้างหลังจะต้องเป็นปีกวางตรงนี้แทนครับ รถคันนี้ปีกมันจะวางอยู่ตรงข้างบนนี้นะ เพราะฉะนั้นปีกตรงนี้ไม่ใช่ครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยมาย้ายทีหลังได้ครับ ดูด้วยนะ แบบนี้นี่มันวางทับนะ มันวางทับนะครับเนี่ย มันวางทับตรงนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยพอวางอย่างนี้เห็นเลยครับ ตรงนี้ต้องทุบออกครับ เออ เกือบพลาดละ เกือบพลาดละ ไม่งั้นมันจะ interrupt กับรถข้างล่างครับ วงจรมันจะเพี้ยนเลยนะ โอเค เอาลงมาได้ครับ ตืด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  ดูครับ ดูด้านข้างว่าครอบคลุมไหม ครอบคลุมแล้วนะ ครอบคลุมแล้วนะ คันที่สองนะครับ จะวางแล้วนะครับ จะวางแล้วนะครับ วางครับ แปดไฟหน่อยดิ มองไม่เห็น อ่า โอเคครับทุกคน สวยงามนะ สวยงาม สวยงาม เดี๋ยวค่อยมาย้ายปีก อ่า จัดปีกใหม่ครับ แล้วก็ลงวงจรใหม่นะ เดี๋ยวเอาแชสซีมาวางก่อนครับ จำไม่ได้ด้วยแหละ <laughs> ว่าออกแบบปีกไว้ยังไงครับ เดี๋ยวต้องกลับไปดูในอีกแมปนึงนะ เดี๋ยวจะพยายามวางรถให้ได้ก่อน ปีกตัวนี้จะต้องอยู่อย่างนี้นะ ปีกจะต้องอยู่อย่างนี้ครับ ตั้งไว้ข้างหลังแบบนี้หันข้างนะครับ แล้วก็ทำเป็นจะแง่งออกมาแบบนี้นะ โอเค ส่วนคันนี้นะครับ คันนี้ก็จะคล้ายๆกันครับ แบบนี้ครับ โอเคครับ ส่วนคันแดงอยู่ด้านนอกนะครับ อุ้ยอุ้ยขี่กัน เอาหมุนนะครับ หมุนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เป็นจะแง่งยังไงอ่ะ <laughs> ไม่ผิดด้านนะครับ อ่ะ ขึ้นมาแบบนี้ไหม เหมือนมีอย่างนี้นะ เหมือนมีอย่างนี้ครับ คุ้นๆว่าเหมือนจะเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วแบบนี้หรือเปล่า น่าจะแบบนี้ครับ น่าจะแบบนี้นะ น่าจะแบบนี้ครับ แล้วก็เชื่อมครับ เชื่อมโยงครับ ฝั่งนี้ครับ มาฝั่งนี้ครับ เสร็จแล้วก็ลงไปครับมาด้านขวา สี่สิบห้า องศานะครับ ด้านซ้าย สี่สิบห้า องศานะครับ มาแล้วครับ ฟู้ดแพนด้าของเรานะ จะตั้งชื่อมันว่าอะไรดีเนี่ย <laughs> หวานแหววซะขนาดนี้เนี่ย เคลียร์ห้องด้านนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเวลา generate มันจะมาโผล่ห้องด้านนี้นะใน dev mode นะครับ เพราะฉะนั้นด้านนี้จะต้องว่างๆไว้ครับ โรสลีเควียมครับ นี่ ฮะ ตั้งชื่อเท่ด้วยเว้ยเฮ้ย โรสลีเควียมว่ะ โรสลีเควียมครับ ขอดูหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ทดสอบขับไม่ได้นะ เพราะมันอยู่ในห้องครับ ประตูยังไม่ได้เปิดนะ อ๋อ มันก็เราก็ทำให้มันเป็นรถก่อนสิ เออ ทำให้เป็นแคปซูลก่อนครับ แล้วก็เอาไปปล่อยข้างนอกนะ อ่า พับสวยงามครับ เข้าล็อกพอดีนะ เปิดปีก โอ้โห สวยงามครับ ดิฟดิฟดิฟ อ่ะคราวนี้ต่อไปเป็นคันสีม่วงนะทุกคนนะคันสีม่วง แล้วปีกด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ครับ เราจำได้ว่ามันจะต้องดูเหมือน เหมือนแง่งปราบศัตรูอะไรสักอย่างครับ น่าจะประมาณอย่างนี้ครับ เออเวลาขับมันจะแบบนี้ครับจะดูเป็นแง่งๆนิดนึงครับ โอเค นี่ครับท่อแฝดนะท่อแฝดนะคันนี้นะ โอเคโอเค เสร็จแล้วก็ เอา body ออกมาครับ เนี่ยคันเนี้ยผมชอบที่สุดผมบอกเลยผมกล้าพูดเลย คันนี้เป็นคันที่ผมชอบที่สุดละ มันดูโหดดูโหดจัดประหลัดบอก วางแล้วก็ ถอยมาหนึ่งสองสามสี่ ห้าต้องห้าโอเค อ่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมครับแปะไฟไว้ให้ดูครับว่าต้องลากจากตรงไหนนะ อันเนี้ยอย่างน้อยต้องสูงสามแน่นอนครับเมื่อกี้ตอนเราล่างครับไอ้แง่งข้างบนครับมันสูงมาก ไอ้ตรงปลายแหลมตรงเนี้ย เนี่ยดูดิทุกคน ให้เห็นแค่นี้ก็ดูไหมสวยแล้วอะเออลืมลืมเปลี่ยนกันชน ฝาปิดด้านหน้าครับแปะนี่เฮ้ยมันดูสวยอะผมชอบอะยังไงก็ชอบคันนี้นะเนี่ย เอออ่ะในเมื่อแปะด้านนู้นแล้วก็ลบด้านนี้ครับ น่าประทับใจครับน่าประทับใจอ่ะอย่าลืมเช็คครับอย่าลืมเช็คตรงเนี้ยต้องวางของได้โอเค มาแล้วนะมาแล้วนะ กดห้าครับ ลงมา เดินหน้าตึ๊ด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 โอเคครับครอบคลุมครอบคลุมอันเนี้ย เราเริ่มเซียนละเราเริ่มเซียนละเราก็กดวางได้เลยครับ ปั๊บ Night Stinger นะผม S I N G นะ Night Stinger Night Stinger พิมพ์ถูกไหมเนี่ย เอานะครับสร้างนะครับ รึบ ไปดูหน่อยครับผลงานนะ นี่ครับแล้วก็เก็บครับ ปั๊บเขาให้ ฟึบอ่า Night Stinger ออกมาแล้ว โอเคครับ ดูเหมือนมีอาวุธอะรถคันนี้ดูเหมือนมีอาวุธดูเหมือนมีความอันตราย และเมื่อกลางปีก โอ้โหอ่ะได้เรื่องว่ะ อ่ะเราทดลองแปะเครื่องยนต์ครับทดลองแปะวงจรนะครับได้นะครับ โอเคนะครับ น่าจะพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วนะครับ นี่ผมเชียร์ตัวเองนะเนี่ย <laughs> ผมเชียร์ตัวเองลุ้นมากผมบอกเลยว่าถ้าเอาใส่พลาดมันมันต้องทำใหม่อ่ะ เดี๋ยวขี้เกียจกลับไปปั้นโมเดลใหม่นะไม่รู้ว่ามัน ใส่ลงมาแล้วได้พอดีหรือเปล่า เพราะว่าจากไอ้ที่เราเวอร์ชันล่าสุดผมก็แต่งเพิ่มนิดหน่อยไง ใส่บงใส่เบอร์ใส่หมายเลขอะไรลงไปครับ มา แบบนี้นะครับ ครอบนะครับ ครอบคลุมนะครับ ครอบคลุมนะครับ ปั๊บ อ่า ทุบไฟทิ้งครับ ทุบไฟทิ้ง เช็คครับ วงจรใช้งานได้ปกติสมบูรณ์แบบนะครับ โอเค ใส่ชื่อว่าคาสองนะครับ ตั้งชื่อว่า ดี โอ จี Flyer ครับ นี่ ดี โอ จี Flyer Generate อ่า โอเค ปีกเข้าล็อกดีครับ เนี่ยสวยครับทุกคน ให้ดู ให้ดูอีกรอบหนึ่ง สวยงามนะ ใช้งานได้ ไปครับ กางปีก booster โอ้โห แต่ว่าหน้าเบาไป หน้าเบาไป เอาเป็นแบบนี้ดีกว่าครับทุกคนครับ นะ เออ ดูเข้ากันดี ดูเข้ากันดีกับลักษณะแบบเหมือนเป็นรถถังคันนี้นะ เหมือนเป็นรถที่มีความแข็งแกร่งนะครับ และเมื่อเขาต้องการกางปีกออก บินไปเลย ดี โอ จี Fire โอ้โห สุดยอด สุดยอด เออ ดูเข้าดีครับ ผมว่าแบบนี้แหละ เอาละครับ ทุกคนครับ แต่นี่ก็ถึงเวลาสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดนะ ก็คือกลัวถนนมันแคบไปนี่แหละ เอารถวางไม่ได้นี่แหละ ลองวางดูครับ คันที่หนึ่งนะครับ คันที่สองนะครับ คันที่สามนะครับ โอ้ยังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่นะ และคันสุดท้ายครับ โอเคครับ โอ้ ทีแรกผมนึกว่าถนนมันจะแคบไปแล้วก็รถเราจะลงไม่ได้นะทุกคนนะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวถ้าทุกอย่างพร้อมนี่ผมบอกเลยว่าบางทีผมอาจจะเปิดแบบ host แบบ ให้ทุกคนอะเข้ามาสร้างอะไรเป็นแบบบางสิ่งบางอย่างไว้ใน map นี้ครับ เออ เพื่อที่เราแบบเอาไปส่งประกวดแล้วจะได้แบบมีชื่อทุกคนอยู่ในนี้อะไรเงี้ยนะ เออ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับ